ตอนนี้มีคนคุยพี่
เออ
อ่า
เออ
อ่าไอไอไอที่พูดเรื่องควงสาวเรื่องเก่า
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
สองเดือนที่แล้ว อัปเดตหน่อยนะครับ อ่า แต่ตอนนี้เดือนนี้ไม่มีคนควงแต่มีคนคุย
คนคุย
นอกวงการพี่
นอกวงการคืออันนี้ไปเจอยังไงพี่นิกกี้ถึงถึงตัดสินใจเอ้ยลองคุยกับเขาดีกว่า
ใช่พี่ คือเราอะไปไปมาทั่วโลกแล้วพี่ อะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราก็แบบว่าหมดตังค์เยอะแล้ว
เออ
หมดตังค์เยอะแล้วจริง หมดตังค์เยอะมาก
ก็อย่าไปเสียตังค์สิเออ
เพราะว่าเราก็แบบว่าตามหาความรักไง เราก็บินไปเกาหลีมั่ง
อ่า
ไปอังกฤษมั่ง เราก็หมดเยอะแล้ว
อืม
แล้วเราไม่ได้อะไรเลย
เออ
สุดท้ายมาเจอแถวหน้าบ้านพี่
โหไปสักไกลใช่
สุดท้ายมาเจอกรุงเทพกีฬา
อ่า
ใช่พี่ เป็นรุ่นน้องครับพี่ น่ารักดีครับ
อ่า
แต่เพิ่ง แต่ยัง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 ไม่ใช่แฟนนะ
เออเออ
อ่า เพิ่งคุยเพิ่งคุยสงกรานต์ที่หัวแตกไง
อ๋อ
อ่า
เขาตีหัว
บังเอิญ
เขาตีหัว
เขาไม่ได้ตีหัว เขาไม่ได้ตีหัว แต่เราจะจีบหญิงคือถ้าเราไม่กึ่มเนี่ยเราลุยไม่ได้
อ่า
เราก็เลยมอมตัวเองเลยไง อ่า จะลุยจีบหญิงก็ลื่นหัวแตกเลย
คือเขาคือคนที่ถ่าย story เราแล้วเรา repost
ใช่พี่
โอเค
อ่า
เออ ก็เคลียร์ไปเลยว่าคนนั้นเออ
ใช่พี่ใช่พี่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อะไรนะพี่
ชื่ออะไรนะ
พูดพูดเดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านเขาว่าปะล่ะ อย่าไปพูดเดี๋ยวพ่อพ่อก็ดู
ไม่ว่าหรอกมั้ง ชื่ออะไรนะ
พ่อเดี๋ยวพ่อพ่อก็ดู
อ๋อ
ก็ตรงสเปคทุกคนพี่ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนที่ผมคุยหรืออะไรเขาก็เป็นผู้หญิงที่ดีกว่าผมหมดอะถ้าเกิดเป็นแฟนคลับผมก็น่าจะรู้พี่ เพราะว่ามีไลฟ์ TikTok อะไรกับน้องเขาบ้างครับ แต่ว่าแต่ถ้าคนทั่วไปอะผมก็ไม่ค่อยอยากให้รู้หรอก เพราะว่าพอเป็นข่าวปุ๊บ คนก็จะไปบีบน้องก็แล้ว หนีไป
อ่า
หนีไป
เออ
นิกกี้เลวมาก หนีไป
เออ
แล้วพอผู้หญิงเห็นอย่างเงี้ย
กลัว
มันคิดนะไอ้นี่ต้องเลวจริงแน่
เออ
ใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากบอกชื่อไง
เออ
บอกปุ๊บเดี๋ยวจะมีข้อความไปเตือนเขาไง